เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ โครงการการระดับศักยภาพกองทุนแม่ของแผ่นดินค่ะ วันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมา ที่ศูนย์การกำลังสำรอง นายวัชรินทร์ จันเดช ประธานคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จัดโครงการการระดับศักยภาพกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีสมาชิกของ 4 อำเภอเข้าร่วม ประกอบไปด้วยอำเภอกุยบุรี อำเภอสามยอด อำเภอปราณบุรี และอำเภอหัวหิน โดยมีนายปรีดาสุขใจ นายอำเภอปราณบุรี เข้าร่วมและกล่าวต้อนรับสมาชิกที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ทั้งนี้ตั้งแต่ปีงบประมาณ พ.ศ. 2555 กรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2547 ถึง พ.ศ. 2563 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 275 กองทุน จังหวัดได้ดำเนินการสร้างความรู้ความเข้าใจเพื่อให้หมู่บ้านชุมชน สามารถสร้างกลไกขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนได้ โดยมีการประเมินผลการดำเนินงาน การจัดระดับผลการดำเนินงาน หรือการตรวจสุขภาพกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 275 หมู่บ้าน แบ่งเป็นระดับ A จำนวน 78 แห่ง ระดับ B จำนวน 158 แห่ง ระดับ C จำนวน 39 แห่ง ซึ่งควรยกระดับหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินในระดับ B และ C โดยร่วมกันกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนงานกองทุนแม่ของแผ่นดินในพื้นที่ ให้สามารถเพิ่มศักยภาพการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพ ภายใต้บริบทของแต่ละหมู่บ้านชุมชน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้สัมฤทธิ์ผลต่อไป